โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะเวลาใน Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้กับผมอีกเช่นเคยนะ ในตอนที่สองของการสร้างบ้านสไตล์อาณานิคมหรือบ้านสไตล์ colonial นั่นเองนะครับผม โอเคสำหรับบ้านสไตล์นี้นะผม เอ่อนั่นแหละในตอนที่แล้วเราสำเร็จตัวบ้านไปหมดแล้วนะ วันนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก วันนี้เราจะมาทำเออสวนแล้วก็พวกสระว่ายน้ำนะฮะหรืออะไรพวกนี้ จริงๆแล้วไม่ต้องมีสระว่ายน้ำก็ได้มั้งผมคิดว่านะ ผมจะทำโรงรถก็พอละสระว่ายน้ำคงไม่ต้องมีหรอกบ้านนี้มันไม่ได้บ้านหรูมากช่างนะครับ โอเคครับผมเราก็ควรจะต้องเหลือพื้นที่ไว้นะฮะโอเคเราจะทำข้างในหรือข้างนอกก่อนดี คิดว่าผมทำข้างในก่อนดีกว่านะจะได้ประหยัดเวลากว่าใช่ไหมโอเคครับผมพอเข้ามาแล้วนะฮะผมพื้นที่บ้านหลังนี้นะความสูงสี่บล็อกนะของแต่ละชั้นชั้นที่สองก็สี่บล็อกเหมือนกันนะฮะดังนั้นความสูงไม่ใช่ปัญหาครับถือเป็นความสูงมาตรฐาน ปัญหาคือความกว้างความยาวของบ้านหลังนี้ค่อนข้างแคบนะครับผมดังนั้นเราก็เลยจะต้องมาสร้างอะไรที่มันแบบเล็กๆกันดีกว่านะห้องครัวขนาดเล็กเลยนะแน่นอนครับผมเราก็ต้องมีเตานะฮะใช้อะไรเป็นซิงก์ก็ได้นะครับผมแนะนำจริงๆที่แนะนำเลยก็นั่นแหละใช้นี้ก็ได้แต่ปัญหามันจะเหมือนกับหลังคาบ้านแต่ใครสน <laughs> เรียบร้อยตรงนี้ก็เอาไอ้นี่มาเอ้ยไอ้นี่มาเอ้ยไม่ใช่ที่ต้องสลับกันโธ่ตู้เย็นตู้เย็นเอาไว้ตรงนี้ดีกว่าเราเป็นเรื่องของก็ครับการใช้พื้นที่นะฮะต้องต้องมีความประหยัดสูงสุดนะครับแล้วก็ต้องสวยด้วยตรงนี้ตรงนี้อันนี้พอละข้างบนนี้จะได้สร้างเป็นไอ้นี่ตัวเครื่องดูดควันนะเออเอ้ยเออได้ละใช้สลับปัญหากลัวมันจะใหญ่ไปเปล่าใช่ไหมเนี่ยมันก็ดูโอเคนะสำหรับผมนะผมคิดว่าอย่างนั้นถ้าผู้ชมคิดว่ายังไงก็ก็นั่นแหละครับผมว่าอันนี้น่าโอเคแล้วล่ะเสร็จแล้วก็หาอะไรมาทำให้มันดูยิ่งใหญ่ขึ้นนิดหน่อยโอเคเรียบร้อยตัวนี้ติดไฟก็ได้นะฮะแล้วข้างบนนี้ก็เอาเอ่อพรมสีเทามาก็ได้จะได้ดูเหมือนแบบเรียบร้อยหน่อยตรงนี้ครับผมเอาเอ่ออยู่ไหนเอ่ย lever นะฮะไว้ตรงนี้ผมปรับภาพเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะหวังว่าจะไม่แหลกนะฮะ <coughs> เนื่องจากว่าที่ผมต้องปรับภาพต่ำเพราะผมถ่าย World of Tank ด้วยนะฮะตอนนี้ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ก็เลยมาปรับเป็น สี่ร้อย พี ก่อนคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้ามีผมจะได้แก้ได้นะแค่ลองดูก่อนเฉยๆ ตรงนี้เอาต้นไม้สักต้นหนึ่ง เอ้ผมลืมปรับกราฟิก Minecraft มาเนี่ย จริงๆกราฟิกควรจะดีกว่านี้นิดหน่อย โอเคครับ เสร็จแล้วสำหรับห้องครัวนะฮะ ตรงนี้เราจะมาทำโต๊ะกินข้าวกันดีกว่านะครับผม ใช้เอ่อไม้สปรูซทำเก้าอี้ฮะ แล้วก็ใช้อะไรทำโต๊ะดี เราใช้อะไรทำโต๊ะดี คิดว่าผมใช้นี่ดีกว่า cobblestone อืม คิดหนักหน่อย น่าได้นะผมคิดว่า เออ ใช่ ผมจะสอน เอ่อ สร้างเฟอร์นิเจอร์ด้วยดีไหมท่านผู้ชม <coughs> ผมเห็นมีหลายท่านขอมาแล้วว่าให้ผมสอนสร้าง เอ่อ เฟอร์นิเจอร์ ผมก็ไม่รู้ผมจะสอนดีหรือเปล่า สอนสร้างแบบแยกๆฮะ เป็นเฟอร์นิเจอร์แยกไปไง เครื่องชงยานะฮะ ไว้ตรงกลางโต๊ะเลย กระถางดอกไม้เพิ่มหน่อยก็ได้นะฮะ จริงๆแล้ว แล้วก็ต้นอยู่นี่ สวยงาม เรียบร้อยครับ โต๊ะกินข้าว เรียบร้อย ตรงนี้โต๊ะกินข้าวเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังนี่นะฮะ เป็นห้องเก็บของครับผม แล้วก็เอาหีบนะฮะ หีบ ข้างบนก็เปิดได้ครับ ข้างล่างก็เปิดได้ เรียบร้อย เสร็จแล้วอย่าลืมให้อย่าลืมติดไฟ เดี๋ยวมอนเกิด ห้องน้ำ ห้องน้ำ พูดถึงห้องน้ำแล้วนะฮะ ห้องน้ำก็ยังเป็นห้องน้ำก็ยังค่ำนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ติดไว้อย่างนี้นะฮะ จริงๆถ้ามีแบนเนอร์ด้วยจะเป็นที่ดีมากเลย ปัญหาคือเราไม่มี จะได้รูอย่างนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำ จะไป โจ๊ะเรียบร้อยน้ำ ใช่ครับผม Minecraft จะอัปเดต ศูนย์จุดสิบเจ็ด นะ หรือ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับผม ก็ใช่ ถ้าพูดถึง Minecraft Pocket Edition อัปเดตแล้วนะ ถือเป็นอัปเดตที่ค่อนข้างใหญ่ๆนะฮะ เนื่องจากว่าจะมี เอ่อ การเขาเรียกอะไร ขยาย Ender นะ จะมีเขาเรียกว่าอะไร โลก Ender แล้วนะ จริงๆ ท่านผู้ชมอาจจะรู้ก่อนผมสิ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ติดตามเท่าไหร่ช่วงนี้นะ เนื่องจากว่าติดเรียนนะผม เรียนหนังสือนะ นั่นแหละ ชีวิตช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะยุ่งนิดหน่อยนะ ก็ไม่เป็นไร ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาทำวิดีโอสอนสร้างให้ท่านผู้ชมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็นั่นแหละ ช่วงนี้ เฉพาะช่วงนี้ อีกสักพักก็ไม่น่าจะมีมากครับ งานยุ่งเนี่ย <coughs> ตรงนี้ก็ sink เหมือนเดิมนะฮะ sink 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 แปลว่าจม ดอกไม้อยู่ไหน ก็ใช่ที่ว่ามีเอ่อของ The End มาเพียบขนาดนั้นนะฮะ ก็จะทำให้ สามารถจะสร้างได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ โดยผมจะสร้างอันนี้ด้วย เอ่อพวกสอนสร้าง End City นะฮะ บ้านสไตล์ใน End City ผมสร้างได้แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวสอนแน่ๆนะฮะ โอเค คราวนี้มาพูดถึงห้องนอนบ้าง ห้องน้ำนี่ทำเหมือนข้างล่างนะฮะ ที่ผมสอนไปตะกี้นี้ มาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็นั่นแหละ จะพบกับห้องขนาดเบ้อเริ่มเทิ่มนะฮะ ตรงนี้จะใช้เป็นที่ทำงานได้นะครับ ไม่ต้องห่วงเลย แน่นอนว่าที่นี่ออกแบบไว้สำหรับ เอ่อ การทำงานด้วยนะฮะ ติดไฟไว้หน่อยก็ได้ จริงติดทอไว้แค่นี้ก็พอแล้ว แต่ แต่อยากติดเพิ่ม ให้มันดูใหญ่ขึ้นหน่อย ข้างๆนี่ก็มีตู้หนังสือก็ได้นะฮะ ฝั่งนี้ก็เป็นที่เก็บของไปครับ ข้างบนนี้ก็หาไอ้นี่มาก็ได้ สลับเอา แล้วก็เอา เอ่อ ประตูมา ก็ได้ตู้แล้ว ตามสไตล์ง่ายๆนะฮะ ได้ตู้ง่ายๆเรียบร้อยแล้ว ข้างบนนี้ทำเพิ่มอีกก็ได้เพื่อจะได้ติดต้นไม้ไปได้นะฮะ ต้นไม้ตายไปหนึ่งสักต้นหนึ่งแล้วก็ เออ ตอนนี้จะได้ยินเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ เพราะว่าข้างๆบ้านกำลังสร้างกันอยู่นะ ไม่ใช่ข้างๆบ้านอีกตรงข้ามบ้านเลย ก็ไม่เป็นไรนะครับ นั่นแหละ จะมีการเสียงตัดเหล็กเนี่ย ฟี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 เนี่ย โอเค ตรงนี้เราดอกไม้ในตำนานดีกว่า เรียบร้อย ในส่วนของที่ทำงานแล้วก็ตู้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้มาส่วนของที่นอนบ้างนะครับ ที่นอนเราก็ใช้ ไม้อะไรก็ได้ครับ ตามที่อยากจะใช้เลย แต่ผมชอบใช้นี่ ไม้สปรูซนะฮะ จะได้ทำเป็นเหมือนมุมมุมเอาไว้นอนอย่างเดียวเลย ตรงนี้ นี้โต๊ะหัวนอนก็ใช้โต๊ะคราฟเอาก็ได้นะฮะ ถือเป็นที่นอนพื้นนะ ที่นอนแบบเรียกที่นอนเซนนะ ใช่ไหม ผมเรียกถูกหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหมเถอะ โอเคละเรียบร้อย ห้องนอนนะฮะ ง่ายมากเลย เสร็จแล้ว บอกครับ หลังนี้ค่อนข้างที่จะสร้างง่ายนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย เราสามารถที่จะเสร็จภายในสองตอนนะฮะ โอเคครับ สำหรับห้องนอนเล็กนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับ ห้องนอนขนาดพื้นที่สามคูณสามนะฮะ ถือว่าค่อนข้างที่จะเล็กเลยล่ะทีเดียว ได้แค่ของที่จำเป็นเท่านั้นนะฮะ ไอ้พวกของตกแต่งนี่ตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่าที่ไม่พอนะฮะ จริงๆก็พอนี่ โพเลโตเล็กๆไว้ไว้ตรงนี้อันหนึ่ง แค่นั้นเองแล้วก็อะไร ที่ทำชานะ ทอดอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยเสร็จแล้ว ข้างในบ้านเสร็จแล้วนะฮะ ตรงนี้จริงทำเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้นะครับผมสามารถที่จะทำได้ ผมทำเป็นโต๊ะเอาไว้นั่งเล่นๆกินลมชมวิวนะตรงนี้ ติดไฟไว้หน่อยโอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วครับอุ้ยมีม้าด้วยไว้ข้างๆบ้านเลย ง่ายไหมฮะบ้านเราเสร็จแล้วแป๊บเดียวเอง โอเคคราวนี้มาถึงสวนนะฮะ มาถึงข้างนอกเลยเราจะทำสวนกันดีกว่านะรอบนี้ แน่นอนครับผมปูพื้นนะให้เท่ากับพื้นตรงเนี้ยเนี่ยปูพื้นให้มันขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมปูเสร็จแล้วเดี๋ยวผมบอก จริงๆข้างหลังนี้เดี๋ยวผมขยายอะไรดีกว่า นะ ติดดี จริงวันนี้มีอีกหลายอย่างจะทำ ก็อย่างที่ผมบอกครับผมไอ้ที่ผมจะถ่ายนะฮะไอ้การสอนสร้างพวกเฟอร์นิเจอร์หรือของตกแต่งอื่นๆนะฮะ จะใช้พื้นที่เจ็ดคูณเจ็ดครับผมสร้างเป็นเอ่อห้องแต่ละห้องไปนะฮะจะให้ดูดีไซน์ จริงก็น่าลองเหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยลองสร้าง โอเคครับผมสร้างจากข้างหลังบ้านนะฮะตรงนี้ไม่เกี่ยวนี่เป็นฟุตบาท เราจะพื้นที่สักหลังจากหลังบ้านมานี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า เก้าบล็อกนะฮะแล้วก็ข้างหลังนี่ถือเป็นสุดแดนของบ้านเราละ แล้วก็ควักดินมานะแล้วก็ แฟบไปเลย ให้เหลือพื้นที่ข้างๆบ้านไว้สามบล็อกนะฮะในแต่ละฝั่ง ยกเว้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงนี้สามบล็อก สามบล็อกแล้วนะแล้วก็เอา ไม่ใช่ไม่ใช่ยกเว้นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็สามบล็อกนะดีละไม่ต้องมีไอ้นี่ที่จอดรถหรอก เพราะบ้านไม่ได้บ้านหรูมากนะ สามบล็อกนะฮะผมก็ตรงนี้ ถ้ารวมบล็อกที่ผมทำอยู่นี่ก็สามบล็อกละ ไม่ออกไปไกลๆเพื่อนเราไม่อยากทำร้ายนายเพื่อนเพื่อน เพื่อน เพื่อน เออ frame rate drop เลยขี่ม้าอ้าว ได้เฉยเลย เพื่อน ลืมแล้วออกไงออกอย่างนี้โอเคถูกแล้วแล้วก็ ผมจะเอามาร์คนี้ออกไปไกลๆนะเพื่อความปลอดภัยของพวกเราเพื่อนเพื่อน มานี่เลยเพื่อนเพื่อน โอเค เรียบร้อย ไปอยู่ตรงโรงรถเลย โอเค <laughs> ไปละ เดี๋ยวมันตามมา ไอ้ ไอ้บิวส่งอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวกัน ผม ผมปูพื้นใส่ก่อนนะครับ โอเค หลังจากที่ปูไปนิดนึงแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะมาทำเป็นอะไรดีอะ ไม่ต้องมีที่จอดรถแล้วนะฮะ หรือจะมีเอาไว้ข้างหลังนี้ดี คิดไม่ออกอะ เรา เรา ผมว่า ผมคิดว่าผมจะทำเป็นพวกสวนหย่อมเล็กๆดีไหม แต่ แต่พื้นที่มันเหลือค่อนข้างเยอะเลยข้างหลังบ้านเนี่ย ทำทางเดินไว้ก่อนนะประมาณนี้ ตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะทำทางเดินให้มันมารวมกันนะ ถ้าเราจะไม่ทำเป็นลานจอดรถแล้ว เราก็ทำสวนเอาก็ได้ตรงนี้ ทางนี้ไม่ดูตรงๆแปลกๆ มันไม่สวย โอ้ ให้มันแยกออกมาหน่อยดีกว่า เรียบร้อย ประมาณนี้ ได้ไหม ได้ โอเค กบตรงนี้ไปนะฮะ ตรงนี้เราจะมาทำเป็นบ่อน้ำดีกว่า บ้านที่ค่อนข้างที่จะชิลเลยนะ บอกเลยว่าตอนนี้บั๊กหนักมากนะฮะ กับระบบการวางน้ำของ Minecraft นะฮะ คือกดตรงบล็อกไหนมันก็ไม่ได้ไปตามบล็อกนั้น นอกจากจะก้มหน้านะฮะ เพราะว่ามันจะไม่ทำตามคำสั่งเราเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม เออ ต้องไปอยู่ตรงบล็อกนั้นแล้วก้มหน้าครับถึงจะทำได้ ตรงนี้นะฮะผม ตรงนี้จะมาสร้างต้นไม้ต้นโอ๊กขนาดใหญ่กันดีกว่านะฮะ เอ่อ รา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 อยู่ไหนเนี่ย อยู่นี่ ลืม แล้วก็เราจะมาสร้างต้นสปูดด้วยนะผม ฉะนั้นก็อย่าลืมเอาไอ้นี่มานะฮะ ไอ้บล็อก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 อยู่นี่ บล็อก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  พูดติดขัดเลย โบ๊ะ ห้า เรียบร้อย ได้ต้นสนขนาดใหญ่ต้นหนึ่งแล้ว นี่เป็นต้นไม้ที่ผมโปรด โปรดปรานที่สุดนะ นั่นคือต้นสนนี่ ไม่รู้ทำไมนะ แต่ผมชอบมากเลย ต้น ต้นไม้แบบนี้ โอเค ต้นนี้ก็ต้นโปรดผมอีกต้นหนึ่งกัน หลังๆไมน์คราฟเริ่มจะฉลาดขึ้นแล้วตอนนี้ว่าต้นไม้เวลาเจอสิ่งปลูกสร้างมันจะไม่มีปัญหากับ เอ่อ การที่เราไปสร้างซ้อนทับกับต้น กับไอ้นี่นะ กับตึกนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นสมัยก่อนคือผมผมปลูกตรงนี้นะ ไอ้ตรงเนี้ยตึกเราจะหายไปแล้วกลายเป็นต้นไม้แทนนะ เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้แทน ก็เลยทำให้ผมไม่ค่อยชอบปลูกต้นไม้เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว ฉะนั้นก็สบายฮะ เราก็มานั่งสร้างอย่างนี้เรื่อยๆเลย เฮ้ย ต้นนี้ไม่ค่อยสวยเลย กินพื้นที่มากเลย แต่ช่างมันเถอะ ให้อภัยได้ ข้างหลังนี้ก็เอาต้นไม้ธรรมดาก็พอละ โอเค โอ้โห จะเอาต้นธรรมดาก็ไม่เคยธรรมดาให้เลย กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ตลอดเลย โอเค ได้ต้นธรรมดามาต้นหนึ่งละ เวลาทำเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดแล้วนี่ไง เสียงตัดเหล็กนี่ละ โอเค นั่งแรนดอมนะฮะ สุ่ม สุ่มวางเอาต้น ต้นเฟิร์นต้นนี้นะ เสร็จแล้วก็ไปเอา เอ่อ อยู่นี่ โอเค สุ่มๆเหมือนกันครับ เราไม่ต้องการให้มันมีระเบียบมากนะฮะ ถ้ามีระเบียบมากมันจะดูไม่สมจริงนะ เพราะว่าธรรมชาติไม่ค่อยมีระเบียบเท่าไหร่ เอาต้นไม้สวยงามสักสองสามต้นนะ ไม่ต้องเยอะเกินไปนะครับ ไม่ใช่สองสามต้นนี่ก็หลายต้นอยู่ โอเคครับ ส่วนที่เหลือนี่ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เรามาทำ เอ๊ะผมไม่เคยลองดูเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ ทำให้มันเหมือนเป็นดินเลน เป็นเหมือนชายหาด <coughs> work ไหมเนี่ย เกือบจะระดับเดียวกันกับน้ำแล้ว ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย ไม่เคยลองมาก่อน การค้นพบใหม่ล่าสุด แล้วก็ทำอีกอย่างหนึ่งก็ เอ่อ อยู่ไหนเนี่ย เอาอยู่นี่ เอา seed เข้ามา เอา seed เข้ามา seed อยู่ไหน อยู่ในนี้นี่ ตาถั่วจริงเรา แล้วก็เอาเป็น เอ่อ อยู่นี่ โอเค ทำฟาร์มในบ้านเลยไหมล่ะครับ เรียบร้อย <laughs> work นะจริงๆแล้วผมคิดว่าชอบแบบนี้ ไม่ต้องเป็นระเบียบแต่มันก็สวยดี ผมชอบ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เราต้องมีนี่ด้วย เรียบร้อย ฝั่งนี้น่าจะมีอีกสักต้นหนึ่ง ตรงนี้ก็สุ่มๆปลูกไปนะโดยการใช้ bone meal นะฮะในการสุ่มปลูก อย่าลืมครับติดไฟในสวนด้วยนะไม่งั้นตอนกลางคืนจะไม่ที่แย่มาก เป็นจุด spawn ของ monster ทันทีนะไม่ใช่สวนสวยงามแล้ว จะเปลี่ยนหน้าที่มันทันที ฉะนั้นก็อย่าลืมติดไฟนะเป็นสิ่งสำคัญมาก เสร็จแล้วสำเร็จแล้วบ้านของเรา เสร็จไปด้วยดีนะฮะจริงๆมีอย่างที่อยากทำนะนั่นก็คือล้อมรั้ว ด้วยการใช้ไม้สปรูซเอ้ยไม่ใช่ไม้สปรูซไอ้นี่ ไอ้ใบสปรูซนะเป็นเป็นสิ่งที่ผมชอบทำประจำอยู่แล้วนะถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ชอบนะก็ มันมีวิธีอยู่อะฮะ มันจะมีการใช้แบบเอ่ออย่างอื่นอยู่แต่ผมชอบแบบนี้ที่สุดละ อาจจะเห็นบั๊กเล็กน้อยนะเนื่องจากแบบนี้เริ่มจะใหญ่เพราะแมปมันใหญ่ความเสถียรของ Minecraft เริ่มจะไม่มีนะ เนื่องจากความใหญ่ของแมปนั่นเอง ความเสถียรนี่หดหายทันที เรียบร้อย ข้างๆโอ้ยคันหู เรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว สำเร็จแล้ว เรียบร้อย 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 ส่วนตรงนี้นะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ย เราทำได้หลายอย่างนะ เช่นสิ่งที่ผมอยากจะทำที่สุดเนี่ย ทำตรงนี้เป็นฟาร์มซะเลย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ผมต้องควักของก่อน ตะกี้ทำน้ำหาย เห็นไหม ผมกดข้างบนนะ มันดันสร้างน้ำข้างล่าง ฉะนั้นระวังด้วยนะครับ การสร้างจะเกิดความผิดพลาดได้นะ เอ้ย โอ้ย ผิดพลาดอีกแล้ว ผิดอีกแล้ว เรียบร้อย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นี้แก้ไขได้ ไม่ต้องห่วง เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับบ้านของเราก็เสร็จสมบูรณ์ไปได้ด้วยดีนะฮะแม้จะดูรกๆไปหน่อยก็ตามแต่โดยเฉพาะต้นไม้ตอนนี้เลย ผิดพลาดมากเลยมันถึงมาสร้างอย่างนี้เนี่ยเพื่อนต้นไม้ แบบอาจจะแบบเอียงเพื่อให้ความให้ให้แบบอะไรมีความไม่ร่มเงาตรงนี้นะ โดยรวมแล้วสำหรับบ้านหลังนี้ผมถือว่าผมชอบนะผมเพราะเป็นสไตล์ที่ถือว่าใช้ได้เลยแหละ บ้านต่อไปผมจะสร้างอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าบ้านต่อไปนี้ผมคิดว่าจะสร้างไว้ข้างๆนั่นแหละ น่าจะเป็นเอ่อ ให้เดาน่าจะเป็นบ้านแบบสไตล์ อเมริกาต่อมั้งเพราะว่า ปีที่แล้วนะตอนช่วงคริสต์มาสผมก็สร้างบ้านสไตล์เอ่อคริสต์มาสนะบ้าน วันคริสต์มาส วันฮาโลวีนปีนี้ผมก็สร้างบ้านเอ่อ woodland ไปซึ่งยังสร้างสวนไม่เสร็จเลยนะฮะ ปีนี้นะตอนปีใหม่นี้ผมก็จะสร้างบ้านวันคริสต์มาสเพิ่มมาแบบที่สองตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะสร้างบ้านฟาร์มเฮาส์เอ่อแบบ แบบแบบ modern modern หน่อยนะแล้วก็ ซีรีส์ใหม่ที่ผมจะทำนั่นก็คือการสอนสร้าง interior นะซึ่งผมจะไปสอนสร้างใน world อื่นไม่ใช่ world นี้นะ ก็ใช่ world นี้สำหรับ map นี้ก็คิดว่าอาจจะแจกประมาณกลางปีหน้านะเนื่องจากว่าผมก็จะรอให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย เพราะว่าบ้านทุกหลังในนี้ผมสอนสร้างหมดเลยนะตั้งแต่หลังแรกนะหลังนู้น สองนะแล้วก็หลังที่สามน่าเป็นไอ้นี่ หลังที่สี่ก็หลังนี้เลยแล้วก็ woodland นะแล้วก็ค่อยมาเป็นหลังนี้ใหม่ล่าสุดนี่ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการถ่ายทำเพียงเท่านี้ดีกว่านะอยากรู้ว่า lag หรือเปล่านั่นเองถ้าเกิดมันไม่ lag ผมจะได้ถ่ายความคมชัดนี้นะเนื่องจากว่า เอ่อวิดีโอจะได้มีคุณภาพมากขึ้นนะผมว่า เอฟ พี เอส จะไม่ตกนะเนื่องจากว่าผมหมุนกล้องเล่นได้สบายๆนะนั่นแหละไม่ lag เลย โอเคครับผมก็จบเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ